ผู้ฟังที่รักคะข่าวดีสำหรับผู้รักเสียงเพลง การประกวดเวทีสำคัญกำลังจะเริ่มต้นค่ะ รับสมัครนักร้องหน้าใหม่เสียงดี มาร่วมประชันความสามารถบนเวทีดัง อย่าลืมนะคะสำหรับแฟนเพลงเสียงดี โอกาสของคุณมาถึงแล้วค่ะ กับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงดี ชิงรางวัลนับแสนเลยนะคะ และที่สำคัญการประกวดของเราสร้างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมาแล้วนับไม่ถ้วนค่ะ ขอไม่เอ่ยนามนะคะ เพราะว่าถ้าพูดไปแล้วเวลาก็คงจะไม่พอ
พี่ช่วยนะ
เหมาะอย่างยิ่งค่ะสำหรับคนที่มีความฝัน อยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่ง มาเลยค่ะ สมัครกันเข้ามา ความฝันส่งเทียบเชิญมาถึงหน้าบ้านคุณแล้ว
ไม่สนใจกับเขาบ้างเหรอ เวทีประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงดี พี่ว่า ขวัญน่าจะลงสมัครกับเขานะ
สนใจแล้วจะได้อะไร วงก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีวงไม่เห็นเป็นไรเลย ยังมีขวัญทั้งคน คนที่มีความสามารถเนี่ยไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
ไปก็ไปขายขี้หน้าเขา ใครเขาจะมาสนใจนักร้องบ้านนอกวงแตกแบบขวัญล่ะ
<laughs> ไอ้ขวัญ พี่ก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ เขาประกวดนักร้องเขาไม่ประกวดวง
ตอนนี้ขวัญเป็นแม่ค้าส้มตำ ไม่ใช่นักร้อง
นี่ ทำไมเองมันเป็นคนงอแงอย่างนี้ฮะ กลับมามั่นใจในตัวเองได้แล้ว แม่พนีจะได้ภูมิใจ
แล้วถ้าแพ้ล่ะ
ยิ่งเองไม่แข่งนี่แหละยิ่งแพ้ โอกาสมันไม่เดินหาเรานะขวัญคนที่มีความสามารถต่างหาก ที่จะคว้าโอกาสมาได้เองลองคิดดูนะ ถ้าเองลงสมัครเวทีนี้แล้วเองชนะขึ้นมา เองได้เงินมาก็จะได้มาใช้หนี้ไง แล้วถ้าเองอยากตั้งวงมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย
แล้วใจคอเองจะสับมะละกอตำส้มตำขายตลอดชาติเลยไงฮะขวัญ
น้าพันนา
เฮ้ย นะเดี๋ยว มาดูหน่อย มาดูหน่อย